สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 28 มกราคม 2559 นะคะ ข่าวในเรื่องของตัวบางจากนะคะ ก็มีการไป preview นะคะ คาดผลประกอบการ quarter 4เนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำนะคะ ถูกธุรกิจโรงกลั่น แล้วก็ผลิตสำรวจปิโตรเลียมเนี่ยกดดันนะคะ แนวโน้มผลการดำเนินงานที่ออกมาเนี่ยอยู่ที่ 19 ล้านบาทนะคะ ลดลงเทียบกับ 3Q นะคะที่ 432 ล้านบาทนะคะ แม้ว่าธุรกิจการตลาดจะได้รับปัจจัยบวกจากการปริมาณการขายและค่าการตลาดที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามา 108 ล้านบาท จากการแข็งค่าของเงินบาทนะคะ แต่ผลการดำเนินงานยังถูกกดดันจากธุรกิจโรงกลั่นนะคะ ที่มีผลขาดทุนสต็อกค่อนข้างสูงประมาณ 1,440 ล้านบาท แล้วก็ต้นทุนน้ำมันดิบที่อ่อนตัว ลงนะคะคาดกดดันค่าการกลั่นด้วยนะคะ แล้วก็ธุรกิจ ของการสำรวจนะคะได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันดิบที่อ่อนตัวนะคะ คาดว่าจะมีการตั้งด้อยค่าสินทรัพย์อีกประมาณ 230 ล้านบาทนะคะ สำหรับธุรกิจการตลาดเนี่ยก็ได้รับ ตัวสนับสนุนนะคะจากค่าการกลั่นที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ในธุรกิจของโรงกลั่นเนี่ยก็มองว่าไม่สดใสนักนะคะ เพราะว่าการเดินโรงกลั่นเนี่ยที่ลดลงมาอยู่ที่ 114.4 พันบาร์เรลต่อวันเนี่ยเทียบกับ 116.7 นะคะพันบาร์เรลต่อวันในไตรมาสก่อนนะคะ แล้วก็ค่าการกลั่นก็ยังคงตัวทรงตัวนะที่ระดับเดิม 7.9 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ แม้ว่า spread ของน้ำมันเครื่องบิน เจ็ตเนี่ยนะคะดูไบจะสูงขึ้นก็ตามนะคะ แล้วก็ในธุรกิจของผลิตและสำรวจปิโตรเลียมเนี่ยปริมาณการขายใน quarter 4สูงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 4.3 พันบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะคะ จาก quarter 3ที่ 3.4 นะคะ อย่างไรก็ตาม ราคาเฉลี่ยของน้ำมันเนี่ยก็ยังอ่อนตัวตามราคาน้ำมันดิบนะคะ ราคาของปิโตรเลียมอ่อนตัวตามราคาของน้ำมันดิบนะคะ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 42 เหรียญต่อบาร์เรล รวมทั้งแนวโน้มราคาน้ำมันดิบก็ยังกดดัน ในจากภาวะอุปทานส่วนเกินนะคะ จึงคาดว่าจะมีการตั้งด้อยค่านะคะ น่าจะจากราคาปัจจุบันที่ 28.25 นะคะ ราคาเทียบกับราคาพื้นฐานเนี่ยยังแนะนำซื้อนะคะ แม้ว่ามองว่าผลประกอบการเนี่ยจะใกล้เคียงกับที่ประมาณการไว้ทำให้ทั้งปีเนี่ยมีกำไรอยู่ที่ 4,282 ล้านบาท ก็สูงขึ้น จากกำไร 712 ล้านบาทในปีก่อนนะคะ ทางราคาที่ ราคาเนื่องจากราคาหุ้นมีการอ่อนตัวลงมากเนี่ยก็จึงแนะนำซื้อนะคะ แต่มีการปรับลดราคาพื้นฐานลงจากเดิมที่ 43 บาทมาอยู่ที่ 38 บาทนะคะ ในส่วนของ News นะคะก็ มี News ของตัว SCC นะคะ กำไร quarter 4ออกมาดีกว่าคาดนะคะอยู่ที่ 11.4 พันล้านนะคะเพิ่มขึ้น 29% นะคะทั้งที่รายได้อ่อนตัวลงประมาณ 10% year on year แต่ว่ามี gross margin ที่ดีขึ้นจากธุรกิจปิโตรเคมีนะคะแล้วก็ต้นทุนพลังงานที่ลดลง แล้วก็ในเรื่องของบริษัทร่วมก็มีกำไรจากการดำเนินงานที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไตรมาสนี้นะคะมีรายการพิเศษจากกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนกำไรจากสต็อกแล้วก็กำไรจากการขาย TBSP นะคะรวมกันก็อยู่ประมาณ 1,320 ล้านบาทนะคะเทียบกับรายการพิเศษ quarter 4ที่มีรายจ่ายนะคะอยู่ 2,710 ล้านบาท ทำให้ไตรมาสนี้นี่มีแสดงผลประกอบการออกมาที่ดีนะคะรวมกำไรออกมาดีกว่าคาดนะคะดีกว่าที่ตลาดคาดด้วยนะคะทางบริษัทยังคาดหมายธุรกิจปิโตรเคมียังเติบโตได้ต่อเนื่องจากอุปสงค์และอุปทานที่สมดุลนะคะขณะที่ยังหวังแรงหนุนจากธุรกิจปูนนะคะแล้วก็วัสดุก่อสร้างที่คาดว่าจะกลับฟื้นตัวใน second half นะคะในครึ่งปีหลังจากการลงทุนของภาครัฐนะคะแต่ปีนี้ก็จะมี supply ส่วนเพิ่มจาก TPI Polene เข้ามากดดันผลการดำเนินงานในครึ่งปีแรกด้วยในด้านการแข่งขันที่จะมีมากขึ้นนะคะทางฝ่ายยังมองว่ากำไรยังมีโอกาสเติบโตได้ในครึ่งปีหลังนะคะ ของปี59นะคะคงแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่560บาทนะคะ ตัวเอราวัณนะคะก็คาด quarter 4นะคะ กำไรสูง โตสูงนะคะแม้จะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ระเบิดก็ตามนะคะโดยที่คาดว่ากำไรจะอยู่ที่ 97.9 ล้านบาท แม้ว่าตรง โรงแรมไฮแอทเอราวัณจะได้รับผลกระทบนะคะจากเหตุการณ์ระเบิดตรงแยกราชประสงค์มากกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้ทำให้รายได้โรงแรมโตเพียง 2% นะคะ year on year แต่การบริหารโรงแรมที่ดีขึ้นทำให้ gross margin จากการดำเนินงานเนี่ยรวมค่าเสื่อมเนี่ยโตขึ้นนะคะกำไรจากการทำกำไรจากการดำเนินงานรวมค่าเสื่อมโตขึ้น 3% year on year นะคะ ทางฝ่ายก็มีการปรับ ตัวกำไรในปี58นะคะลงมาอยู่ที่ 192.8 ล้านบาทนะคะอยู่ในช่วงระหว่างปรับผลการดำเนินงานปี59ลงด้วยนะมองว่าจะดูว่าผลกระทบจากไฮแอทเอราวัณมีมากแค่ไหนนะคะ อย่างไรก็ตามทางฝ่ายยังคงแนะนำซื้อนะคะเนื่องจากกลุ่มโรงแรมเนี่ยทั่วไปมีผลการดำเนินงานที่ดีนะคะต่อเนื่องมาแล้วก็จากจำนวนนักท่องเที่ยวหลักซึ่งเป็นจีนเนี่ยยังคงมีเข้ามามากนะคะในส่วนของ Grand Hyatt เอราวัณเริ่มเห็นการกลับมาของกลุ่ม MICE บ้างแล้วนะคะรวมถึงการควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายได้ดีค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะคะ อีกข่าวหนึ่งคือข่าวของ BAY นะคะได้เข้าไปซื้อธุรกิจ ไมโครไฟแนนซ์นะคะในกัมพูชานะคะ ก็ได้โดย HKL เนี่ย BAY ได้บรรลุข้อตกลงในการเข้าซื้อ HKL นะคะโดย HKL เนี่ยเป็นสถาบันไมโครไฟแนนซ์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ของกัมพูชานะคะ มีสินทรัพย์อยู่ประมาณ 16,000 ล้านบาทมีสินเชื่อประมาณ 13,000 ล้านบาทแล้วก็มียอดรับฝากอยู่ที่ 8.6 พันล้านบาทการซื้อดังกล่าวเนี่ยจะเสร็จเมื่อได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานทางการที่กำกับดูแลนะคะรวมทั้งข้อตกลง ซึ่งกันและกันก่อนนะคะและได้รับอนุมัติจากผู้ถือหุ้นของธนาคารก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จใน quarter 3ของปี 59 นี้นะคะ ทางฝ่ายมองว่าเป็นแนวทางที่ดีที่จะขยายธุรกิจของ BAY ในภูมิภาคของ CLMV นะคะซึ่งโอกาสเติบโตได้สูงนะแต่ด้วยขนาดสินทรัพย์และสินเชื่อที่ยังไม่มากเมื่อเทียบกับของ BAY เอง และกว่าจะรวบรวมในผลประกอบการเข้ามาก็ใน quarter 3จึงไม่น่าจะมีผลนัยสำคัญกับผลประกอบการของ BAY ในปี 59 นะคะเราก็คาดการอยู่ที่กำไร 19.8 พันล้านบาทคงราคาพื้นฐานที่33บาทต่อหุ้นนะคะแนะนำทยอยซื้อ ปิดประชุมในส่วนของวันนี้สวัสดีค่ะ